บรรยากาศตอนเย็นครับ ที่บ่อหินลูกรังครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ ข้าวเริ่มเขียวกันแล้ว ลอก หน้าดินออกเอาหินลูกรังไปครับเอาหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับผม พี่น้องจอแคท อี ร้อยยี่สิบ บี แต่ก่อนเป็นสีแปลงครับนาตรงนี้พี่น้องนี่ ตอนนี้ทำเป็นแปลงเดียวเลยแปลงใหญ่เลย ลูกลังครับ ลูกลังสวยๆ หน้าอยู่ประมาณสิบห้าเที่ยวครับนี่ เหลืออยู่นี่พี่น้องหมดนี้ก็จะน่าจะไปเอา หินสต็อกแล้วพี่น้อง ก็มีงานครับ บ่อดินก็อยู่ด้านหลังรถแมคโครนี่แหละพี่น้อง กับเจ้าแคท อี ร้อยยี่สิบ บี เร่งเครื่องเบาๆพี่น้อง ไปเนิบๆ ครับอย่างนิ่มๆ เที่ยวนี้เราจะเอาไปสต็อกนะครับผมเที่ยวนี้ เอากลับบ้านครับค่ำแล้ว พรุ่งนี้ลุยใหม่ครับถ้าฝนไม่ตก หน้าฝนนี่ต้องอัปเดตวันต่อวันครับ โอ้ดันไปอย่างบ่ สาดไปละหินนะ โง่ขี้ตมเป็นยังนอ